ตอนนี้ได้มาเที่ยวชมเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ที่ จังหวัดลพบุรี ครับผม ครับเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับ จังหวัดลพบุรีครับผม กว้างใหญ่ไพศาลมาก ตอนนี้น้ำน้อยหน่อยครับผม ฝนยังไม่ค่อยตก น้ำน้อย น้ำน้อย พากิน พาเที่ยวชมวิวต่างๆ ครับ จากกิน เที่ยว ไปไหน ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยครับผม สวัสดีครับผม